สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกับช่อง PiSu Channel นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะซูเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำเมนูอาหารในเกม Toca Life World เลยนะคะ ซึ่งเมนูอาหารในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด3เมนูเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ที่เป็นเมนูขนม แต่วันนี้ไม่ใช่ขนมนะคะ วันนี้เป็นอาหารค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นอาหารต่างประเทศที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้ว แล้วยังทำเป็นอีกด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ทำไม่เป็นค่ะ รอชมคลิปนี้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เมนูที่ ทุกคนรู้จักแน่นอน หรือจะมีน้อยคนมากๆนะคะ ที่ไม่รู้จักนะคะใช้คำว่าน้อยคนนะ เพราะบางคนเขาไม่รู้จักจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เปิดตู้เย็น เอาไก่ออกมานะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้คือซูนะคะ จะต้องการเอาขนมปังออกมาด้วยนะคะ ขนมปังอันนี้นะ เพราะว่าซูเนี่ยไม่ได้เอาเข้าในตู้เย็นนะคะ เพราะไม่มีที่ใส่ค่ะ เอามาผสมกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไก่นะคะ ซึ่งแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยก็จะสามารถผสมได้หลายอย่างเลยนะคะ สามารถเอาขนมปัง เราจะ example ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ลองทำแฮมเบอร์เกอร์กุ้ง ลองทำดูปึ้ม นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นขนมปังหน้ากุ้งนะคะ ต่อไปเนี่ยเราเอา อันนี้มาอีกนะคะ เราสามารถใส่อะไรลงไปก็ได้มะเขือเทศก็ใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปผสม เอาขนมปังนี้เนี่ยไป ผสมกับอาหารหลายๆอย่างได้เลยนะคะ วัตถุดิบหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ ลองทดลองทำเมนูอันอื่นด้วยก็ได้นะคะ เพื่อจะได้รู้เมนูต่างๆด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ที่ซูนะคะ เอามาทำที่พื้นเนี่ย เพราะว่า บนโต๊ะนะคะ ซูเอามาผสมกันไม่ได้อะเนี่ย ผสมกันไม่ได้แต่พอมัน ที่พื้นนะคะ อันคนค้างแล้วค่ะ อันนี้ เห็นไหมคะที่พื้นจะผสมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น1เมนูนะคะ นี้เนี่ยซูอาจจะบอกเมนูแฮมเบอร์เกอร์ไม่หมดนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปผสมกันนะคะ เราไปดูเมนูต่อไปกันเลยค่ะ เมนูต่อไปนะคะจะเป็นเมนูราเมนยอนค่ะ อันนี้นะคะ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นราเมนยอนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเตรียมอันนี้เข้ามาเลยค่ะเซนสปาเกตตี้ หรือเส้นราเมนยอนนั่นเองนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะให้เป็นสปาเกตตี้อะไรหรือจะเป็นราเมนยอนอะไร อันนี้เนี่ยซูไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นสปาเกตตี้หรือราเมนยอนนะคะ แต่ว่าขออนุญาตเรียกว่าราเมนยอนแล้วกันนะ อันนี้เอาปลามานะคะ เอากุ้ง เอาหลายๆอย่างมาเลยค่ะ เดี๋ยวอาหารเมนูนี้นะคะซูจะ example ให้ทั้งหมด 3 อย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอามาผสมกันเลยนะคะ นี่ก็จะได้เส้นมานะคะ สามารถทำเส้นเนี่ยให้มันสุกก็ได้นะคะ ก็เอาไปอบนะคะ ไม่ก็เอาไปทอดค่ะ วิธีการดูนะคะว่าสุกหรือยังเนี่ยค่ะ เส้นเขานะคะจะมีความสีเข้มขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้เส้นมันสุกเดียวก็ไม่ได้นะคะ ต้องเอาปลาให้สุกด้วยค่ะ อีกนิดนึง กึ่งสุกกึ่งดิบ โอเคค่ะ วันนี้แล้วมาผสมกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นสปาเกตตี้หรือราเมนยอนปลานะคะ อันต่อไปเนี่ยจะทำแบบดิบๆเลย ใส่เนื้อเข้าไปนะคะ นี่ อุ้ยน่ากินมาก อันนี้คือน่ากินมากเลยทุกคนดูสีสิ โอ้ my god อ้าว เราไม่มีเส้นนะคะ เดี๋ยวเราเอามาเพิ่มค่ะ โอเค ปึ๊บ นี่ สปาเกตตี้หน้ากุ้ง หรือราเมนยอนหน้ากุ้งนั่นเองนะคะ ต่อไปเนี่ยเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ทุกคนนะคะ รู้จักอย่างแน่นอน 100% ค่ะ เมนูนั้นนะคะก็คือเมนูที่เราต้องไปหาวัตถุดิบเอาเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกันเลย ออกมาเลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ที่มาที่นี่เลย ร้านค้าค่ะ หรือซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่นะคะ เอาตัวน้องออกมาเลย สิ่งที่เราต้องเอานะคะ ก็คือพิซซ่าค่ะ เราใส่ห่อไม่ได้ เราถือเลยละกัน เอาพิซซ่ามา2อันนะคะ นี่ พิซซ่ามา2อันแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย บ้านในเกมนะคะ ไม่ใช่บ้านในชีวิตจริง โอเคค่ะ เข้ามาในบ้านเลยนะคะ โอเคค่ะ เอาน้องออกมาเลย ซึ่งพิซซ่านะคะ เดี๋ยวซูเนี่ยจะยกตัวอย่างให้2แบบเลยนะคะ เอาวางไม่ได้งั้นวางที่พื้นเลยละกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาเนี่ยให้เราเอาตัวนี้ออกมานะคะ นี่ค่ะไส้กรอกหรือฮอทดอกนั่นเองนะคะ เตรียมมาเลย แล้วก็เตรียม เต้าหู้นะคะมา จะเตรียมอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่เอามาผสมกับพิซซ่า ปึ๊บ เอามาผสมกันเลย นี่ค่ะก็จะได้พิซซ่าหน้าไส้กรอกนะคะ หรือหน้าฮอทดอกนั่นเองเราไม่มีที่วางละวางไว้ตรงนี้กัน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าเต้าหู้ นี่ค่ะ แต่ซูว่าหน้าไส้กรอกน่ากินกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราเสกลังมานะคะ อย่าเลยดีกว่ากลัวอาหารมาผสมกัน มาค่ะเดี๋ยว ซูขออนุญาตเอามาใส่ตรงที่โชว์อาหารนะคะ อันนี้ก็คือล็อตที่แล้วนะคะที่ซูสอนนะคะ แต่ว่า เค้กวันเกิดนะคะซูดันให้ตัวละครหลักนี้กินไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำมาเพิ่มแล้ว ขี้เกียจทำเพิ่ม ก็วางกันเถอะ โอเคค่ะ เอาพิซซ่ามาวาง ปึ๊บ วางไว้ตรงไหนดี วางไว้ข้างบนแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือซูจะไม่มีที่วางอยู่แล้ว ตรงนี้ก็คือแบบที่เก็บของที่มันเกะกะในบ้านนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ซูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ซูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas นะคะทุกคนขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย